วิธีสแกนซื้อสินค้าคนละครึ่งพลัส วันแรก วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการคนละครึ่งพลัส เปิดให้ท่านที่ได้รับสิทธิ์ สแกนซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแรก ใช้สิทธิ์ได้วันละไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคน และใช้สิทธิ์จนครบวงเงินสำหรับท่านที่ไม่ยื่นแบบภาษี สองพัน บาท และท่านที่ยื่นแบบภาษี สองพันสี่ร้อย บาท โดยใช้สิทธิ์วันสุดท้ายถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านสามารถดูคลิปวิธีเติมเงินเข้า G Wallet ผ่านแอปธนาคารต่างๆ ได้จากลิงก์ใต้คลิป มาดูวิธีสแกนซื้อสินค้าโครงการคนละครึ่งพลัสกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการวันแรกได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีสแกนซื้อสินค้าโครงการคนละครึ่งพลัสกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง เข้าสู่ระบบโดยวิธีใส่รหัสพินหรือสแกนใบหน้า เลือกเมนูหน้าหลักเพื่อเข้าสู่หน้าหลัก G Wallet G Wallet มีเงินอยู่ สามร้อยสามสิบห้า บาท เพียงพอสำหรับการซื้อสินค้าเพราะใช้แค่ สองร้อย บาทต่อวัน โดยท่านสามารถเติมเงินเข้า G Wallet ตั้งแต่ หนึ่ง บาทเป็นต้นไปไม่จำกัด และเราไม่จำเป็นต้องเติมให้ครบ สองพัน บาทหรือ สองพันสี่ร้อย บาท สามารถทยอยเติมเพื่อซื้อสินค้าในแต่ละวันได้ กรณีเราซื้อสินค้าเกิน สี่ร้อย บาท โครงการคนละครึ่งจ่ายให้ท่าน สองร้อย บาท ที่เหลือท่านต้องจ่ายเองทั้งหมด ตัวอย่างเช่น ท่านซื้อสินค้าราคา ห้าร้อย บาท โครงการคนละครึ่งจะจ่ายให้ท่าน สองร้อย บาท ที่เหลือ สามร้อย บาทท่านต้องจ่ายเอง ที่แบนเนอร์คนละครึ่งพลัสให้กดเมนูเข้าโครงการ จะแสดงรายละเอียดคนละครึ่งพลัส สิทธิ์รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท หรือสูงสุดไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการสำหรับผู้ยื่นแบบภาษี สำหรับผู้ที่ไม่ได้ยื่นแบบเสียภาษีจะได้รับ สองพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการ จะแสดงสิทธิ์คนละครึ่งพลัสคงเหลือ สองพันสี่ร้อย บาท เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการ กรุณาใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น สิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้วันนี้มูลค่าคงเหลือ สองร้อย บาท ไม่สามารถถอนเงินรับแลกคืนสินค้าหรือบริการเป็นเงินสดได้ ปุ่มสแกนเพื่อใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น หากเกินเวลาระบบจะตัดมูลค่าคงเหลือของสิทธิ์วันนี้ และจะได้รับใหม่ในวันถัดไปตามเงื่อนไขโครงการ ให้กดปุ่มสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์ จะขึ้นป๊อปอัพแสดงข้อความอนุญาตให้เป๋าตังใช้ตำแหน่งที่ตั้งของคุณหรือไม่ กรุณาอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของท่าน เพื่อใช้ในการทำรายการ หากท่านไม่อนุญาตจะไม่สามารถใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสได้ โดยท่านสามารถเลือกอนุญาตครั้งเดียว หรืออนุญาตในระหว่างใช้งานแอป หลังจากกดอนุญาตเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งก็จะเข้าสู่หน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ให้ท่านสแกน คิว อาร์ Code โดยวาง คิว อาร์ Code ร้านถุงเงินให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ให้กดปุ่มยืนยันการชำระเงิน ให้ใส่รหัสพินแอปเป๋าตังเป็นตัวเลขหกหลัก ทำรายการสำเร็จ จะแสดงรายละเอียดการซื้อสินค้าหรือบริการ ค่าสินค้าหรือบริการรวม หกสิบ บาท สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจ่าย สามสิบ บาท เราชำระ สามสิบ บาท วิธีดูประวัติการทำรายการโครงการคนละครึ่งพลัส เปิดแอปเป๋าตังไปที่หน้าหลัก G Wallet จะแสดงยอดเงินคงเหลือใน G Wallet ของท่าน ที่แบนเนอร์คนละครึ่งพลัส กดปุ่มเข้าโครงการ แสดงสิทธิ์คนละครึ่งพลัสคงเหลือ สองพันสามร้อยสามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ สิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้วันนี้ มูลค่าคงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ให้กดปุ่มดูประวัติการใช้สิทธิ์ จะแสดงรายละเอียดการใช้จ่ายสิทธิ์คนละครึ่งพลัสของท่าน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสแกนซื้อสินค้าโครงการคนละครึ่งพลัสกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ท่านสามารถดูคลิปวิธีเติมเงินเข้า G Wallet ผ่านแอปธนาคารต่างๆได้จากลิงก์ใต้คลิป ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ